โอเคครับ อยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับนี่จะมาดูเจ้าตัว G N G ARP ไนน์ นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะเป็นชื่อนี้นะครับ ARP ไนน์ นะผมขอดูข้อมูลสักแป๊บ อ่าใช่ ARP ไนน์ นะครับ ตัวนี้เดิมมันเป็นแม็กมอนะครับเอาเปิดราคาก่อน เปิดราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับทำไมราคาแม่งเท่ามือหนึ่งเลยวะพี่ หนึ่งที่คุณได้คือปลาเก๋า อ่าแล้วก็แบตที่ชาร์จลูกหนึ่งถุงลูกหนึ่งถุง speed load หนึ่งอัน เอาพร้อมเล่นนะครับ มีใครให้มากกว่านี้ไหม นะครับ แล้วก็แม็กหม้อหนึ่ง ปืนเดี๋ยวค่อยดูนะครับ เพราะว่าปืนถ้าเป็นตัวที่อีกตัวนึงที่เป็นตัวตัวที่เป็นมาพร้อมกับแม็กสั้นมาแม็กเดิมเขาเนี่ยแม็กมันมันก็แม็กเดิมมันจะมีสองรุ่นนะครับ จะเป็นแม็กหม้อกับแม็กตัว standard ก็คือแม็กแบบนี้ แบบนี้ นะจ๊ะ อันนี้เป็นแม็ก อ่า แม็ก stand นะครับ บรรจุได้ร้อยยี่สิบนัดนะครับ ส่วนแม็กหม้อ หนึ่งพันห้าร้อยนัด <laughs> ลงสนามที่ยิงกันขี้แตกเลยพกแม็กเดียวพอนะครับใช้คำว่า แม็กเดียวเหลือๆนะครับพันห้าร้อยนัดถ้าลงสนามพอ แต่ถ้าไป milsim ไม่พอแนะนำสักสามแม็กนะ สักสามพันสี่อ่า สามพันประมาณสี่พันห้าร้อยนัดอะลง milsim พกแค่สามสองสองหม้อสามหม้อคงสบายอยู่ทั้งวันนะครับ อ่ะมาดูตัวปืนนะครับ เออแล้วก็ เดิมเนี่ยเขาเป็นหมูพ่นไฟแบบนี้นะครับ เขาเรียกว่าปลอกลดแสงหมูพ่นไฟนะครับ มันจะทำให้เสียงค่อนข้างดังนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมมาลองใส่ดูตอนยิงอีกทีหนึ่งนี่จะเป็นแบบนี้เดิมนะครับ แล้วเขามีอันนี้มาให้เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนใส่นี้ ผมรู้สึกว่าอย่างนี้มันดู กระตุกลุกกระติกลิกดีนะครับ ตัวปืนเนี่ยยาวประมาณสักสิบเก้านิ้วครึ่งตีไปกลมๆสักยี่สิบนะครับยี่สิบนิ้ว ท้ายสามารถยืดหดได้ อย่างนี้ แต่มันจะเป็นท้ายยืดแบบยาวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ จะมีสองล็อกนะครับ แค่ล็อกตัวท้ายสุด ปึ๊บ แล้วก็ล็อกตัวหน้าสุด ไม่สามารถเลือกระดับได้นะครับ จะเป็นท้ายแบบนี้ นะ ตัวเล็กน่ารักตะมุตะมิมากนะครับ แล้วก็มีกิฟจับด้านล่างให้ด้วย คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ศูนย์หน้าหลังเป็นแบบพับนะครับ นี่เลยแบบนี้นะครับศูนย์หน้าหลังเป็นของ Magpul นะครับ Magpul พี อาร์ โอ นะครับผมตัวนี้ปรับขึ้นลงได้นะครับแล้วแต่เราจะตั้งระยะเลยยิงใกล้ยิงไกลนะครับอันนี้ซ้ายขวาอันนี้ก็สามารถเปิดเป็นศูนย์ใหญ่ได้แล้วก็จะเอาเป็นศูนย์เล็กก็ได้แล้วแต่เราถนัด นะครับผมโอ้ศูนย์เล็กมันก็เล็กเกิน นะครับตัวนี้ดึงคันลังนะครับดึงคันลังไม่เปิดเนื่องจากตัว ตัวดันตัวคันลังเปิดมันหักไปแล้วแต่ถามว่าไม่เป็นไรครับแล้วก็เรื่องระบบภายในเนี่ยตัวเนี้ยมาจากโรงงานคือ hop Prowin นะครับเท่าที่ผมหาข้อมูลเป็น hop Prowin ตั้งแต่โรงงานแล้วก็ให้ท่อรีดรู้สึกจะเป็น หกจุด ศูนย์สาม นะครับถ้าจำไม่ผิดนะ นะครับศูนย์สามน่าจะศูนย์สามนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ผมไม่ชัวร์เพราะผมก็ลืมเหมือนกัน <laughs> นะครับ แล้ว hop ของ Prowin เนี่ยผมชอบมากเลยมันไม่ได้ปรับและลื่นปื๊ดนะครับแต่มันจะปรับแบบเป็น step มันจะเป็นตัวคลิกมันจะคลิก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 คือมันสามารถที่จะกะระยะ อ่าตามคลิกได้เพื่อที่จะเราปรับไม่พลาดนะครับถ้าเราปรับเคลื่อนเยอะหรือเคลื่อนอะไรบางทีเราใช้มือหมุนอ่ะมันอันนั้นมันอาจมีโอกาสเคลื่อนได้นะครับแต่ตัวนี้มันจะล็อกมาให้เลยผมว่าเฮ้ยดีมันซิ่งมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับเนี่ย เออนะครับทำมาดีมาก นะครับผมโอเค <coughs> มาดูเรื่องการใส่แบตกันนะครับวิธีการถอดเจ้าตัวท้ายนะครับแล้วกดตัวนี้ดึงออกมาได้เลย ปึ๊บ นะครับแล้วก็แบตนะครับเราใช้วิธีการกดเจ้าตัวนี้กดแล้วเปิดออกแบบนี้ นะครับแล้วก็ดึงมันออกมานะนี่อันนี้เป็นตัวฟิลนะครับอันนี้เขาพันมาซะไม่สวยตอนแรกว่าจะแก้แต่เดี๋ยวค่อยแก้หลังคลิปแล้วกันครับเพราะว่ามาแล้วก็ถ่ายทีเดียวเลยผมก็ไม่ค่อยจะว่างนะครับ ตัวนี้มันมีสองระบบเออมันสามารถยิงได้สามระบบนะครับสามระบบยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดู นะครับ อ่ะเสียบแบตก่อน เสียบแบตแล้วนะนะครับใส่แบตเข้าไปข้างในก่อนนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวค่อยมาจัดสายไฟกันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้จะเป็น semi นี่ auto อ่ากดที่ semi ค้าง อ่ากดให้ไฟแดงมันขึ้นนะครับพอขึ้นแล้วเราก็ปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บเปิดไปที่ auto นะครับ มันจะกลายเป็น black mode หรืออะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้จะเป็นอย่างนี้ อ่าเห็นไหม จาก auto นะครับจาก auto นะอ่ะอันนี้ก็ปรับไปที่ semi นะครับ แล้วกดค้างไว้ประมาณสิบวิ ให้ไฟแดงมันขึ้น ประมาณอ่าขึ้นปุ๊บปล่อยนะครับพอปล่อยเสร็จปุ๊บเราไปที่ auto กลายเป็น auto เหมือนเดิมแล้วนะ เราสามารถลงเล่นสนามได้ทุกสนามนะครับถ้าเป็น semi ก็ semi เหมือนเดิม นะครับถ้าจะปรับนะ อ่ะ safe นะครับแล้วเราก็เก็บสายนะครับวิธีการเก็บสายตัวนี้ต้องระวังนะครับอย่าให้หน้าบอร์ดตัวนี้หักนะครับหลายตังค์ นะผมตอนที่ผมรู้มาคือมันมันแพงนะ นะครับเป็นระบบบอร์ดแบบด้านนอกนะผมว่ามันก็ง่ายดีนะ นะครับ อ่าเก็บสายดีๆนิดนึงนะครับ ต้องเขาเรียกว่าต้องจัดสายไฟเลยแหละเดี๋ยวนะ มันจัดยากมากนะครับเพราะว่าด้วยแบตด้วยอะไรด้วยแล้วห้องเขาให้มาค่อนข้าง อ่ากระทัดรัดมาก นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต เอาแบบง่ายๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ยืดออกมานะครับ พับ พับสองทบ แล้วก็ยัดไปพร้อมกับแบตนะครับ ปึ๊บ แหมมาติดนี่อีกนะครับ มันจะฟิตนิดนึงนะครับ ค่อยๆยัดเด้อเก็บสายดีๆนะครับเพราะว่า สายไฟหักขึ้นมาก็ไม่ได้อีกนะครับเดี๋ยวมันพัง นะครับผม เขาทำออกมาดีนะครับทำออกมาดีมาก แต่ข้อเสียคือช่องใส่แบตเขา ให้สายเรียกอะไรให้สายไฟมายาวอุปกรณ์มาเยอะแต่ก็ทำให้ใส่เจ้าตัวแบตเตอรี่ยากนะครับ ยากนิดนึง ไอตอนผมถ่าย test ยิงผมลองใส่เอ้ามันใส่ได้แต่พอมาถ่ายในคลิปใช้วิธีเดียวกัน แต่มันใช้ไม่ได้เอางงไปสิครับผม อ่ะเดี๋ยวนะ ชักแบตออกก่อน เอาชัวร์สุดนะครับชักแบตเสียบเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เก็บสาย เก็บสายนะครับ เก็บสายเข้าไปก่อนแล้วกดลงไป พอกดลงไปเสร็จปุ๊บเราค่อย เสียบปลั๊กเอาตัวแบตออกมา เราทำไมผมต้องเสียบแบตก่อนเพราะว่าเราหาช่องว่างให้แบตลง นะครับเราหาช่องว่างให้แบตลงแล้วเราก็เสียบเราก็ยัดแบตลงกับที่เดิมนะครับมันจะได้มีช่องใส่แบตตั้งแต่เราจัดสายเอาเท่านี้นะครับก็ลงไปได้แล้วเห็นไหม แล้วเราก็ ปิดเจ้าตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่ผิด ต้องใส่เจ้าตัวล็อกด้านบนก่อนมันจะมีรูอยู่เห็นไหม กดปุ๊บ แล้วก็ปิดนะครับเดี๋ยวติดสายไฟ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดสายใหม่ก่อนนะฮะ ด้วยความที่อุปกรณ์เขาเยอะเกินนะครับ อ่ะกดท้าย ล็อกแค่นี้ได้แล้วเซฟทดสอบยิงนะครับ ออโต้ โอเคนะครับมาดูเรื่อง magazine นะครับ magazine เจ้าตัวนี้ แม็กแรกนะครับเป็น stand นะครับ เราก็โหลดลงไปได้เลยแบบนี้ อ่า จะเทสให้ผมจะใส่ประมาณนี้ นะครับ จะยิงสามระยะเหมือนเดิมนะสิบสิบยี่สิบสิบห้าสิบนะครับแล้วส่วนเจ้าแม็กตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาต ยัดไปลุงก่อนปั๊บเรียบร้อยอลืมใส่ท้าย นะครับลืมลืมใส่ท้ายแล้วก็เสียบมันลงไป ปึ๊บแล้วเราก็กดตัวล็อกนะครับแล้วก็เลื่อนมันลง ปั๊บแล้วก็เสียบ ปึ๊บแต่ผมเอาระยะนี้เพราะว่าผมถนัด เดี๋ยวนะ แน่นจังวะ แน่นๆนะดีแล้วแหละ เอานะครับเรียบร้อยนะ เจ้าตัวนี้นะครับดึงออกมา เซ็ตเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้ม เจ็ดพันห้าร้อย ราคาจะเท่ามือหนึ่งนิดนึงนะครับแต่ก็ท่านได้ความคุ้มค่าคุ้มราคา นะครับ อ่าแม็กมอก็เปิด กรอกเข้าไป ปุ๊บ แต่ผมใส่แค่พอสมควรแล้วกันนะครับไม่ต้องใส่เต็มเลยผมก็ต้องเอาออกอยู่ดีนะครับแล้วก็ปั่นลานแบบนี้ อ่า ปั่นไปปั่นไป อ่านี่คือจริงๆมันจะดังแก๊ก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 นั่นคือเราใส่ลูกเต็มจนลานมันตึงแล้วนะครับแต่นี้มันยังไม่ตึง แต่จริงๆก็เท่านี้พอนะครับแค่เสียงแค่นี้ พอแล้วนะครับ อ่ะปิดฝาก่อนเดี๋ยวลูกกระเด็น นะครับ เดี๋ยวทำคว่ำ อ่ะมา ดูหน้าดูตากันหน่อยนะครับ ผมจะทดสอบด้วยแม็กซ์ตัวนี้ก่อนกับเจ้าปลอกลดแสงอันนี้นะครับ โอเคมาดูความแรงนะครับ เออมันมีตำหนิตรงนี้หน่อยนึงนะครับเป็นรอยลูกกระสุนกระแทก ปืนลงสนามนะครับ สามสองแปด สามสามเจ็ด สามศูนย์สี่ สามสองเก้านะครับความแรงเหมาะกับสายสนามนะครับ เดี๋ยวนะผมเปิดก่อน อยากให้ลองฟังเสียงเจ้าตัวหมูพ่นไฟนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับราคา เจ็ดพันห้าร้อย ได้พร้อมเล่นได้ชุดนี้อุ้ย คุ้ม มีใครให้คุ้มกว่านี้ไหม นะครับ ครับ นี่พอใส่ปุ๊บมันจะเป็นเท่านี้นะครับก็น่ารักดีนะน่ารักดี นะครับ เฮ้ยเห็นสั้นๆงี้ไม่ธรรมดาไอ้หนุ่ม เฮ้ยไม่ธรรมดา มาเดี๋ยวดูความแม่นยำกันนะจ๊ะวัยรุ่น มาระยะยี่สิบเมตรกับปืนสั้นแค่นี้ท่อสั้นๆที่เขาซิ่งมาตั้งแต่โรงงานนะครับว่าผมยิงมันโดนไหมนะครับไม่มีรางจับไฟฉายเขาติดไม่มีรางจับไฟฉายนะครับถ้าเป็นกิฟล่างมาผมก็ถือเหมือนเดิม นะครับ ดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะ ระยะยี่สิบเมตรนะครับ กับเป้า สิบเซนนะครับ เติมถอยอีกหน่อย เฮ้ยเห็นเล็กๆนี้อย่าประมาทนะ สั้นๆแต่ยี่สิบเมตรโดนนี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ หมดนะครับผมจงใจให้ยิงให้หมดนั่นแหละ เฮ้ยยี่สิบเมตรไม่ธรรมดา นะครับดึงออก อ่ะเดี๋ยว วิธีการดึงแม็กนะครับเขาใช้ดึงท้ายออกนะครับดึงตรงนี้เห็นไหม นะครับดึงตัวนี้กดปุ๊บดึง ลูกมันจะไหลออกมาอยู่ประมาณ สี่ห้า นัดนะครับซึ่งเป็นเรื่องปกติของปืนไฟฟ้าไม่ได้มีปัญหาเพราะว่าเขาเรียกว่าลูกคาลูกคาลานนะครับมันก็จะค้างแบบนี้เป็นตกกะปินะครับผม โอเคไม่มีลูกคาในปืนนะครับไปดูระยะสิบห้าเมตรกัน โอเคมาเป้าสิบเซนระยะ สิบห้าเมตรกับแม็กมอนะจ๊ะ ใส่เข้าไปเลยนะครับใส่แล้วมันดังแกลกนะครับถ้ามันไม่ดังแกลกแสดงว่ามันไม่เข้า นะครับเดี๋ยวมันลน นะครับผม โอ้โหปืนเปล่าเนี่ยพร้อมแม็กแม็กตัวเนี้ยแบบไม่ใส่ลูกมันหนักอยู่ประมาณสองกิโลนิดๆนะครับโดยประมาณนะครับผมแต่พอใส่แม็กปุ๊บมันถ่วงหน้าให้น้ำหนักมันทิ้งหน้านะครับต้องเวลาจับโฟกัสยิงเนี่ยต้องโฟกัสดีๆนะครับไม่งั้น มันก็แอบยากอยู่นะเดี๋ยวผมจะ test ยิงทั้ง semi และ auto นะครับ มาดูกันว่า semi จะเป็นยังไง นะครับ เปิดไฟฉาย เดี๋ยวผมตั้งขยับกล้องใหม่ก่อน อ่าโอเคนะครับ นี่ก็เลย นู่นเลยนะครับ ตรงนู้น ใครว่าเล็กแล้วมันไม่แม่นอ่า แม่นนะ auto ดู auto นะครับผมเดี๋ยวขยับ อ่าให้เห็นในกล้องนิดนึง วู้มัน <laughs> โคตรมันน่ะแม็กโม่นะครับ ลงสนาม มันแน่นะครับไปดูระยะสิบเมตรกัน โอเคครับมาดูระยะสิบเมตรนะครับ semi เหมือนเดิมนะครับแล้วที่เหลือก็ auto นะจ๊ะ ใครอยากลาก auto ต้องตัวนี้เลยนะ ซิ่งซิ่งเลยนะครับ ลูกเหลือๆนะฮะเอา สิบเมตรนะครับ วู้ยนะครับ มา auto กัน มาเลยมาเลย ว้า <laughs> มันมันมัน นะครับ โอเคไหมนะฮะแต่ลาก auto แบบผมแบบเมื่อกี้คือควรมันจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกแต่ถามว่ามันทำได้ไหมมันทำได้นะครับแต่มอเตอร์ก็ร้อนไวนะแอบร้อนอุ่นๆอุ่นๆนะไม่ได้ร้อนขนาดนั้นก็อุ่นเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าต่อให้ปืนแต่งมาดีแค่ไหนเนี่ยมอเตอร์มันก็มีรอบในการทำรอบของมันอยู่นะครับตัวนี้มอเตอร์มันอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับก็รอบอาจจะไม่ได้จัดมากแต่ผมว่ามันก็จัดอยู่นะเมื่อกี้นะครับ มันก็ได้อยู่นะ แต่พยายามยิงอ่ะให้ลากเป็นชุดยาวๆสักชุดหนึ่งแล้วก็ปล่อยชุดแล้วก็ปล่อยนะครับให้อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูอีกทีนะครับออโต้นะครับ นะแบบเนี้ยหรือไม่ก็อย่างนี้ อ่าอย่างนี้นะครับได้หมดนะแต่ผมอยากรู้ว่าผมกดไปแป๊บเดียวเนี่ย เครื่องนี้มันไม่รู้ตัวจับเซ็นเซอร์ลูกบอกวัดความเร็วเอ่อ จำนวนลูกมันจะ ไหวไหมนะครับเพราะว่ามันเก่าละ โอ้ได้อยู่ เรทถือว่าพอใช้ได้นะครับ แต่ไม่รู้มันนับละเอียดหรือเปล่านะไม่ไม่กล้าบอก เพราะกลัวเครื่องมันรวนนะครับเพราะว่าเครื่องมันเก่าแล้วประมาณยี่สิบบอลประมาณยี่สิบบอลนะครับ ตีไปก็ประมาณสักยี่สิบบอลต่อวินาทีโดยประมาณนะครับโดยประมาณไม่ได้เร็วมากนะมันมีมันมีเร็วกว่านี้เยอะนะครับ คือถ้าไม่รู้ในกล้องเห็นป่ะมันจะวิ่งเป็นสายเลยนะครับ เออนะครับผม โอเคนะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับก็ยิงเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาแม็กออกนะครับวิธีการแม็กออกก็เหมือนเดิม กดเจ้าตัวนี้นะครับ กด หงายดึง นะครับทำไมผมใช้ใช้วิธีนี้เพราะว่ามันมีลูกคาอยู่แล้วก็เทออกมานะครับจะมีอยู่สี่นัดสามสี่นัดโดยประมาณนะครับบางทีก็ห้า เรื่องตกกะปินะครับมันจะไหลแบบนี้ นะครับ สายงกแบบผมผมจะทำแบบนี้แหละครับเทออกมันเป็นนิสัยผมไปแล้วเพราะว่า จะบอกว่างกก็ไม่ใช่เพราะด้วยความที่แบบผมเห็นแล้วแม่งสี่นัดก็เสียดายนะมันก็เอาไปยิงเล่นได้นะครับผมเลยคิดว่าเอ้าวิธีเนี้ยเก็บลูกไว้ยิงเล่นได้อีกนะครับบางทีเราก็เอาใส่ปืนสั้นได้นะครับถ้าเราไม่เอาใส่ปืนยาวนะครับอ่ะยิงเคลียร์ลูกนะครับ โอเคไม่มีลูกคานะครับแล้วก็ เก็บศูนย์ก่อนหลังจากเคลียร์เสร็จแล้วเราก็แบตออกนะครับ แล้วก็ดึงท้ายมันออกมา ปึ๊บ แล้วก็ปลดสลักเจ้าตัวนี้ แล้วก็ดึงแบตออกมานะครับ แล้วก็ ปลดสายได้เลย นะครับผมเรียบร้อยแล้ว นะครับแล้วก็เก็บสาย ให้เรียบร้อยนะครับ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ หมับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ปิดตูดนะปิดตูดนะครับผม ขอย้ำนะครับเวลาลากออโต้อย่าพยายามลากแบบผมนะ เพราะมอเตอร์มันร้อนไวนะครับและให้นะคือโอกาสที่มอเตอร์มันร้อนไวถ้าเรายากลากยาวๆเนี่ยมันร้อนแล้วเป็นเรื่อง ปกติ standard ของมันเลยนะครับเรายิ่งใช้งานงานมันเยอะอ่าทุยเรายิ่งใช้งานมานานนะครับโอกาสร้อนมันก็ไวแนะนำว่าให้ลากเป็นออโต้เพื่อยืดอายุการใช้งานวัสดุนะครับถามว่าลากแบบผมเนี่ยปืดได้ไหมได้นะครับแต่พยายามลากเป็นชุดถ้าท่านใดไม่เคยเล่นเนี่ยจริงๆเนี่ยเห็นเขาลากกันแบบ ป้าดอย่างนั้นอ่ะคือหนึ่งเลยปืนเขาต้องซิ่งมาพอสมควรนะครับแต่ตัวเนี้ยเดิมโรงงานถามว่าซิ่งไหมซิ่งมาพอสมควรนะแต่ถามว่าโอกาสมอเตอร์มันร้อนได้ไหมมันก็ร้อนทุกตัวแล้วเป็นเรื่องปกติแต่จะร้อนไวร้อนช้าหนึ่งอยู่ที่เราเซตปืนสองอยู่ที่อุณหภูมิอากาศด้วยนะครับที่อยู่ณปัจจุบันนะครับทีนี้น่าจะร้อนไวกว่าปกติอากาศแม่งร้อนชิบหายเลยนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับปิดตูดปิดตูดก่อนใส่ตูดใส่ตูด ใส่ใส่ท้ายนะครับ อ่าใส่เสร็จปุ๊บกด เดี๋ยวเดี๋ยวติด เอา เออเรียบร้อยนะครับ แหมสั้นปุ๊กปิ๊กน่ารักดีเหลือเกิน อุ้ย ชอบอย่างคือก็ให้ท่อรีดมาคือก็ควรจะให้ในความรู้สึกผมนะถ้าเป็นปืนเดิมโรงงานเนี่ยถ้าไม่ให้ท่อรีดและสั้นแบบเนี้ยระยะยี่สิบเมตรอะคุณไม่ต้องหวัง ไม่โดนแน่นอนท่อทองเหลืองเดิมธรรมดานี่ก็ให้ท่อรีดมาเลยตั้งแต่โรงงานควรสีเงินไหมล่ะ นี่คือท่อรีดผมเดาไว้ว่า หกจุดศูนย์สาม นะครับคือ ยังไงก็โดนนะครับระยะยี่สิบท่อท่อศูนย์สามเนี่ยสบายมากนะครับเพราะว่า ท่อสั้นแลกกับความยาวเออเขาเรียกอะไรนะ ท่อสั้นนะครับแลกกับเจ้าตัว ท่อรีดมันก็คุ้มค่านะครับ คุ้มค่าตามราคาเลยนะครับผมโอเคเนาะก็เรื่องแมกกาซีนอีกอย่างหนึ่งเออไม่ไฟฟ้านี่เคยพูดแต่นานละแต่ผมก็ลืมเหมือนกันนะครับ ว่าพวกที่ใช้ลานเนี่ย ที่เป็นแม็กลานนะครับ เวลาท่านเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ควรจะเคลียร์ลูกออกจากลาน โดยวิธีการมันจะมีตะขอเกี่ยว ถ้าเป็นแม็กไอตัวเนี้ย แม็ก stand เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกเพราะเรายิงหมดยังไงมันก็หมดนะครับ แต่ถ้าเป็นลานเงี้ยมันจะมีลูกคาลานอยู่แล้วก็ดึงนะครับ ดึงที่ตัวติ่งตรงนี้แล้วมือรอง ทำไมเราต้องเคลียร์ลูกจากลาน เพราะว่าหนึ่งกันลานมันล้านะครับ สปริงลานล้าได้นะ เออนะครับ มันล้าได้หมดนะครับเนี่ยแล้วก็กอกลับไปที่เดิมหรือ จะกอกลับไปที่เจ้าตัวขวดเก็บลูกของเรานะครับไอ้ขวดแบบเก็บลูกเนี่ยท่านสามารถหากระป๋องแก๊สแล้วทำได้เลยนะ แต่จริงก็ไม่ค่อยควรเท่าไหร่หรอกแต่ถ้าเป็นปืนไฟฟ้าน่ะได้ เพราะว่าเห็นมีคนบอกว่านะ ไม่รู้ว่ามันมันจริงหรือเปล่าแต่ผมลองใช้มามันก็ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ เอาง่ายคือ เอาออกจากลานก่อนแล้วกัน เอาให้ชัวร์นะครับ เอาให้มันลูกออกจากลานเพราะว่าลานจะได้ไม่ล้านะครับ ส่วนลูกที่เหลืออยู่ในแม็กถ้าเราไม่ได้ปั่นลาน เราก็ไว้งี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอาออกก็เอาคาไว้ได้เลยนะครับ แต่อย่าไปปั่นลานมันเพิ่มเพราะปั่นปุ๊บลานมันทำงานมันดันลูกไปเราก็ต้องเคลียร์ออกอยู่ดี นะครับ ผมก็ นั่นแหละนะครับให้ได้เข้าใจระบบไปพร้อม ๆ กัน และให้ทุกคนเข้าใจเรื่องการทำงานของอุปกรณ์ของเรากันไปด้วยนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับ ท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรานะครับและ bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ และ line add เฟซได้เลยนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ดูดิเบาไม่เบา มือเดียวยังได้เลยฮิฮิ